กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover วันนี้พูดคุยกันกับคุณสาธิตบวรสันติสุทธิ์นะคะ
ครับ
ซี เอฟ พี นักวางแผนการเงินพูดกันถึงเรื่องหลักเกณฑ์การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของประกันสังคม
อืม ซึ่งเขามีแนวโน้มจะขยายอายุรับบำนาญเป็นนู่น
ค่ะ
หกสิบ ปีนะฮะ
จากเดิมห้าสิบห้าปีใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็ไอ้เพดานขั้นต่ำของไอ้เงินเดือนก็จะขยับจากหมื่นห้าพัน
เอ่อที่คิดฐานสุดท้ายอะนะ
เนี่ยเป็น สองหมื่น
สองหมื่นอืม
นะฮะ แล้วก็แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะค่อยๆคลอดออกมาตอนนี้ยังไม่ได้เคาะ final ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคงมีความชัดเจนออกมา
คุณสาธิตฮะ
อ๋อยังไม่ครับยังไม่ยังไม่เคาะ
อ่า
อืมค่ะ
ก็อันนี้ก็ติดตามดูก็ในแง่ของเอ่อคนเริ่มทำงานนี่ก็
นะครับ
ค่ะ
ก็ควรจะรู้ไว้ว่าอ่าส่งไปหกสิบนะไม่ใช่ห้าห้าแล้วนะ
อืมๆเออ ค่ะแต่ยังไงก็ยืนยันว่าถ้าเข้าสู่การจ้างงานเนาะ
หกสิบนะ
คุณก็ส่งสมทบไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมาตราสามสิบสาม
แต่มันแต่มันก็การันตีคุณได้เงินเยอะขึ้นอ่ะ คุณจ่ายไปถึงหกสิบก็จริง
อืม
แต่ว่าขาขาออกคุณก็พอถึงตอนนั้นคุณก็จะได้มากขึ้น
ตอนณ ตอนนั้นน่ะ ต่อเดือนคุณก็จะได้มากขึ้นมาสองสามพัน
อืม
เนาะ
อืม
ค่ะ อันนี้คือมาตรา สามสิบสาม ไม่ค่อยมีปัญหา สามสิบเก้า สี่สิบ ก็ส่งไปนะ อย่าหยุดส่งนะคะ
ครับ ครับผม อ่ะทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรามาว่ากันด้วยเรื่องพอดีเห็นว่าทางคุณสาธิตเขาอ่านเจอบทความจากธนาคารแห่งประเทศไทย ก็เขียนโดยคุณชนาพรเสวีวรวิทย์กุลกับคุณอาทิตาผลเจริญนะฮะเขาก็พูดถึงเรื่องสิทธิและหน้าที่ของลูกหนี้ในกระบวนการยุติธรรม
อืม อืม
คือตอนนี้ก็อย่างที่ว่าแหละเราเจอภัยพิบัติโควิดกันมา
ค่ะ
สองปีแล้วเพราะนั้นก็เอ่อไอ้โปรโมชั่นอะไรทั้งหลายของบรรดาสถาบันการเงินที่เขาให้เราพักหนี้พักดอกอะไรตอนนี้ก็ต้องกลับมาส่งละและหลายคนก็สถานการณ์การเงินก็ยังไม่ดีขึ้น
ไม่แปลกนะ ค่ะ ยังไม่ดีขึ้น
มันก็จะเริ่มมีพวก เอ็น พี แอล โป่งพองละแล้วก็จะเริ่มแผลเป็นทางเศรษฐกิจมันจะเริ่มปริแล้วนะฮะ
อืมค่ะ อืมแล้วก็จะตกใจกันมากขึ้น พอฉันเป็นลูกหนี้แล้วฉันต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
อืม ครับ
ใช่ไหม
ก็อ่ะมาคุยเรื่องนี้กันใช่ไหมฮะคุณสาธิตอืม
อ๋อใช่ครับใช่
ฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับอย่างที่คุณโก้ได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือว่ามาตรการไกล่เกลี่ยหนี้อะไรต่างๆเนี่ยของทางแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับถ้าผมจะไม่ผิดก็จะหมดสิ้นปีนี้ล่ะ
อืม ฮะ
อืม
นะครับทีนี้ว่าหมดสิ้นปีนี้ปุ๊บเลยเนี่ยหลายคนก็เริ่มกังวลแล้วว่าอ้าวแล้วถ้ามันหมดแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องหนี้ที่เรามีอยู่มันมันยังไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราจะทำยังไงกับมันดี
อืม
นะครับคือที่ผมสนใจเรื่องนี้เลยเนี่ยเพราะว่าวันก่อนมีเพื่อนมาคุยด้วยเขามาปรึกษาเรื่องนี้เลยก็คือว่าณตอนนี้เขาต้องไปขึ้นศาลแล้ว
อืม
อืม
ที่ว่าขึ้นศาลปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามเลยว่ามันจะยังไงต่อ
อืม
อ่ามันจะยังไงต่อแล้วเขาต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะเขาไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
อืม
แล้วเขาก็กังวลนอนไม่หลับอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
บางคนเจอหมายศาลก็ตกใจแล้วอ่ะอืม
เครียดแล้วนะ
ใช่ใช่
เครียดไปแล้ว
คือโอ้อย่าว่าแต่เจอหมายศาลเลยนะครับผมเจอจดหมายสรรพากรผมยังตกใจเลย นะครับ
อืม
<chuckles> เขาอาจจะเรียกไปรับเงินเพิ่มหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้แบบ
ที่ตกใจไปก่อนนั้นน่ะ <laughs>
โอ้ขอให้สมพรปากเลยครับอยากได้อย่างนั้นด้วยเหมือนกันแต่ตั้งแต่โอ้ตั้งแต่ทำงานมาจนเกษียณนี่ไม่เคยได้รับจดหมายแบบสรรพากรบอกไปเอาเงินเลยนะ
อืม
อืม
นะครับ
มีแต่คุณสาธิตต้องจ่ายเพิ่มฮะ อย่างงี้เหรอคะ?
อืม
อ่าไม่ต้องจ่ายเพิ่มให้สรรพากรมากกว่า นะครับ
อืม
ทีนี้เวลาเพื่อนเข้ามาปรึกษาเรื่องนี้เราก็ยอมรับนะว่าเราเองเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์ขึ้นลงขึ้นศาลในคดีพวกนี้
อืม
นะครับ
อืม
เคยขึ้นศาลแต่ว่าพวกศาลแรงงาน
ค่ะ
แต่ไม่เคยขึ้นศาลพวกหนี้นี่เลย
อืม อืม
นะครับก็โชคดีก็คือไปเจอบทความนะครับของทางแบงก์ชาติล่ะ นะครับเขาเขียนไว้เลยว่า ตอนที่เราต้องไปขึ้นศาลอะไรต่างๆเนี่ย เราเราจะต้องรู้เรื่องไหนบ้าง
อืม
อืมๆ
นะครับเราจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกในฐานะลูกหนี้
ครับ
ค่ะ
อ่า นะครับอันที่หนึ่งเลย จดหมายมันจะมาถึงเราเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
อ่า
อืม
คือจดหมายธรรมดาพวกนี้นะครับจะมาถึงเราเนี่ยต่อเมื่อเขาเรียกว่าอะไรพวกหมายศาลพวกนี้นะครับจะมาถึงเราต่อเมื่อเจ้าหนี้มีการฟ้อง
อืม
อื
อ่า
ม
แล้วเจ้าหนี้จะฟ้องเราเมื่อไหร่นะครับเจ้าหนี้ก็จะฟ้องเราเนี่ยตอนตอนที่เราเป็น เอ็น พี แอล
ค่ะ
อืม
เอ็น พี แอล ก็คือ non-performing loan
อืม
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แปลว่าอะไรไอ้ตัว เอ็น พี แอล นี่แปลว่าอะไรแปลว่าเราอะต้องต้องขาดส่ง
ค้างสามเดือนอ่ะ
ค้างจ่ายมาแล้วจ่ายไม่ไหว
ค้างสามเดือน อ่าค้างสามเดือนเลยถ้าเราค้างสามเดือนแล้วเจ้าหนี้ติดต่อเราไม่ได้นะครับเราเขาก็จะฟ้องเลย
ค่ะ อืม ฟ้องเลย
อืม
อ่า ทีนี้เวลาเจ้าหนี้ติดต่อไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ เขาก็จะส่งจดหมายมาแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณไม่จ่ายนะ
ค่ะ
นะครับเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
อ๋อ เขาจะมีจดหมายเตือนมาถึงเราก่อนใช่
ได้ต่าง
เขาเขาก็จะมาเป็นระยะ
ไหม?
ๆอ๋อ
ระยะก่อน
อืม ให้คุณมาเคลียร์เสีย
เขาจะมีจดหมายมาใช่
อืม
อืม
เขาจะมาจดหมายมาเคลียร์ ทีนี้ใช่ไหมครับมีหลายคนที่ที่เขาปรึกษาผมเลยว่าแล้วอย่างนี้เลยเนี่ย เขาโอนทรัพย์สินเนี่ย ไปให้คนอื่นเลยดีไหม
อืม
อื
อ่าสมมติโอนทรัพย์สินเลยแบบไปให้ญาติพี่น้องมันไปเลย
ม ค่ะ
นะครับให้ตัวเองเนี่ย
คือคือคือรู้ตัวแล้วเพราะว่าจ่ายขาดสามเดือนแล้วรู้แล้วว่ากูแย่แน่แล้วอืมอืม
ขาดสามเดือน ชะตาชีวิตไปต่อลำบากแล้ว รีบโอนทรัพย์สินที่มีอยู่ให้คนอื่นไปดีไหม
ก็จะเริ่มผ่องถ่ายเลยอืม
อ่าก็จะรีบผ่องถ่ายเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเวลารีบผ่องถ่ายตรงนี้ผมแนะนำเลยนะว่าอย่าทำเด็ดขาดเลยนะ
อืม
อ้อ
นะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าคืออย่างนี้ ก็คือว่าถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติว่าเอาสมมุติผมยกตัวอย่างดีกว่าสมมติว่าณวันนี้ผมผมใช้บัตรเครดิตอยู่ผมก็เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ปกตินะ
ค่ะ
อืม
นะครับผมเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ปกติผมโอนบ้านให้เมียผมโอนโอนบ้านให้ลูกผมโอนรถให้เมียผมโอนรถให้ลูกผมเนี่ย
อืมๆๆรีบกระจายทรัพย์สินออกไป
อันนี้ไม่ผิดทุกคนมีสิทธิ์ทำได้หมดเลย
อืม อืม
อืม
อ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าผมได้รับโนติสจากสถาบันการเงินมาเนี่ย
อืม
แล้วผมทำอย่างนี้ นะครับมันมีความผิดฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้เลย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าจะทำต้องทำก่อนได้รับโนติส
อืม อ๋อ
อืม
โอเค
อ่า นะครับเพราะถ้าเกิดคุณทำหลังจากได้รับโนติสปุ๊บเนี่ยนะครับจะผิดฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้
อืม
มีโทษจำคุกเลยนะ
ค่ะ อ้อเดี๋ยว
อืม
นะครับ
จะโดนมาอีก หนึ่งคดีเนาะ
จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่นี้ทีนี้อันนี้ผมผมผมเติมให้นิดนึงว่าแต่อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคือบางทีเนี่ยพอสามเดือนปุ๊บเนี่ยเราเป็น
เพราะฉะนั้น
เอ็นพีแอลเนี่ยมาตรการของสถาบันการเงินเนี่ยส่วนใหญ่ทุกวันนี้เขาก็จะไปให้บริษัท
อืมอืม ค่ะ
เอ เอ็ม ซี บริหารบ้างหรือว่าเอ่อให้สำนักงานทนายความเตรียมเอ่อเตือนเราก่อน
อา ขายหนี้เน่าออกไป อืม ๆ
แต่เขายังไม่ฟ้องหรอก
อืม
ก็จะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่ง
อืม
นะฮะแล้วคือเขาไม่งั้นเขาจะโอ้โหเขาต้องฟ้องมหาศาลมาก
เยอะมากนะ
เขาก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งที่จะโอเคเตือนมาสักสามหน
ทอดเวลาให้เราอีกหน่อย
<laughs> จดหมายก็จะมาเตือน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 เรา
ค่ะ เตือนถี่ ๆ ติดต่อกันสาม
สักสามรอบ
วันอย่างเงี้ย เหรอ <chuckles> เดือนละครั้งเออ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเตือนเป็นระยะเขาอะอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วถ้าเขาเห็นว่าเฮ้ยนี่มันคงไม่มาแน่แล้วเนี่ย
ไม่ติดต่อมาเลย
อันนั้นเขาถึงจะเริ่มกระบวนการว่าจะฟ้อง
เริ่มไปฟ้องแต่
ใช
งั้นแป่ลว่าในระหว่างที่เขาเตือนมาเนี่ย
เพราะเพราะอะไรเพราะว่าอายุความหนี้บัตรเครดิตเนี่ยอายุความมันสองปี นะฮะแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลห้าปีแล้วก็ไอไอ
อืม อืม
personal loan แบบผ่อนคืนเนี่ยห้าปีเพราะนั้นแบงก์เนี่ยเขามีเวลาเขาไม่ต้องรีบรีบฟ้องเราก็ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีบางคนอันนี้เขาว่านะก็คือว่าแบงก์เองก็มองว่าเฮ้ยถ้าถ้าประวิงเวลาจ่ายจ่ายช้าไปเนี่ยเอ่อฟ้องช้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายเพราะมันมันมีดอกเบี้ยไงมันมีเบี้ยปรับมีอะไรอ่าใช่
ถ้ารีบ ค่ะ อืม ค่อยไปคิดทบตอนสุดท้ายปลายทางทีหลังอย่างงั้น
เพราะไม่งั้นมันจะคดีความมันจะเยอะมากก็จะไม่เป็นอันทำอะไรกัน
อืม อ้าว แปลว่ามีระยะเวลาให้เราได้หายใจอยู่สักนิดหนึ่งก่อนที่เขาจะไปฟ้องจนกว่าจะมีหมายศาลมาถึงบ้านเราจริง
อ่า อ่า ฮะคือไอการมีหมายศาลน่ะแสดงว่าเราเนี่ยไม่หือไม่อืออะไรทั้งสิ้นเลย
ๆอืม
และเราชอบอ้างว่า
ไม่ได้รับอะ
ไอ เออเราไม่ได้รับ
ไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้ว
อืมใช่ไหมฮะอืม
ใช่
อืม
ครับทีนี้ไอ้คำว่าไม่ไม่อยู่บ้านไม่ได้รับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางทีสมัยก่อนผมเคยดูหนังเนาะหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาไปถึงปุ๊บเราเดินเดินผ่านปุ๊บทนายความก็หยิบจดหมายขว้างใส่เราเลย
อ่า เขาจะมาถามเรา
อ่าขว้างใส่เราเลยถือว่าเรารับละอ่าถามว่า
คุณ
ตึ้ง ๆ ๆนายนี้
ลุงนภาใช่ไหมครับ
อา อาใช่ค่ะ
พอเราก็ใช่ค่ะเขาก็หยิบขึ้นมาส่งให้
อ่า
ไม่รู้ไม่เห็นปิดตาทันได้ไหม
ไม่ได้
<chuckles> ยังไงคุณก็รับไปแล้ว
อืม
ใช่คือตอนนี้จดหมายมานี่ก็ถือว่าเราได้เราได้รับแล้ว
ได้รับแล้วอืม
อืม
อ่า ทีนี้เมื่อเราได้รับแล้วนะครับมันก็ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเราก็ต้องไปศาลน่ะ
ก็ต้องไปตามวันเวลานอนที่เขาแจ้งมาใช่ไหมคะ?
นะครับ อ่า ทีนี้ตอนที่เราได้รับหมายศาลตรงนี้นะครับต้องนิดนึงเลยก็คือว่า คือหมายศาลเนี่ยจริงๆก็คือให้เราไปเจอหน้า
ฮะ
กับเจ้าหนี้ใช่ไหม?
โดยที่ศาลเนี่ยจะเป็นคนกลาง
อืม
อ่าไปเจอหน้าไปเจอหน้าหลังเจ้าหนี้
อืม
ไปเจอหน้าเจ้าหนี้นะครับต่อหน้าศาล
ค่ะ
อืม
อืม ๆ
ทีนี้เมื่อเมื่อเป็นเจอหน้าเจ้าหนี้ต่อหน้าศาลเนี่ยบางทีเนี่ยการไปศาลเลยเนี่ยกลับเป็นกลับเป็นเขาเรียกกลับเป็นประโยชน์ต่อเรานะ
อืม
อืม
นะครับเพราะศาลนี่ก็จะให้ความเป็นธรรมก็จะดูความจำเป็นอะไรต่างๆนะครับแล้วจะช่วยบางทีบางทีศาลเนี่ยก็จะช่วยช่วยไกล่เกลี่ยให้ด้วย
ค่ะ
อ่าคือเขาไกล่เกลี่ยนอก
ซ้ำผมบอกว่า
อ๋อ
ศาลก่อน
อ๋อ เป็นขั้นตอนไกล่
อืม
อ่า
เกลี่ยคุยกันก่อน
คือไม่ไม่ไปถึงยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์หรอกอืม
โอ้โฮบางคนนึกภาพไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ แล้วก็มีทนายความมาแล้ว ยังไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม?
อ๋อไม่ครับเขาจะคุยกันในห้องเล็กๆก่อนห้องหนึ่งก็แบบ
อืม
อืม
นั่งศาลก็จะมานั่งคุยเลยคุณว่าไงอ่าทางฝั่งนี้ไหวไหวแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณโอเคไหมเขาจะช่วยกันไกล่เขาจะช่วยไกล่เกลี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าศาลก็คดีเขาเยอะมากอะ
เนาะ ก็ไม่อยากจะรับเพิ่ม
ถ้ามันไกล่เกลี่ยแล้วจบได้เลยมันก็จะจบไปเลยไงบ้างไปนั่งขึ้นศาลที่ยุ่งยากเพราะถ้าขึ้น
ค่ะ
อืม
ศาลก็ต้องโอ้โหนี้ process ยาว
อืม
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ศาลก็จะช่วยไกล่เกลี่ยตรงนี้ให้แล้วก็จะดูความจำเป็นให้ว่าเอ๊ะเรามีความสามารถเท่าไหร่สมมติยกตัวอย่างในช่วงไกล่เกลี่ยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เกิดเราบอกว่าโอ้เกียรตินี้พยายามเต็มที่ทุกอย่างแล้วนะหาเงินมาจ่ายแล้วนะแต่เจอโควิด
อืม อืมๆ
อะไรอย่างเงี้ย นะครับศาลก็จะช่วยคุยให้
ก็เจรจา
อืม
ว่าเอ๊ะอันนี้เขาจำเป็นนะเขาไม่ได้หนีหนี้นะแต่แบบ
กัน ค่ะ
อืม
มันมันเหตุสุดวิสัยจริงๆ
ครับ
ทางเจ้าหนี้พอมีอารมณ์อารมณ์รวยอะไรได้ป่ะ
อืม
อืม
อ่านี่คือการขึ้นศาล
อืมค่ะ
ไปการไปศาลนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ตอนที่เราไปศาลเลยเนี่ยอันที่หนึ่งเลยนะต้องดูก่อนนะมันศาลไหนอย่าไปผิดที่
อืมอืม
<chuckles>
อ่า
เขตพื้นที่ไหน
นะครับ
อา เช็กสถานที่ให้ถูกต้อง
อ่าเช็คให้เรียบร้อยหมายเลขคดีคืออะไรอย่างอย่างผมไปศาลแรงงานเนี่ยใช่ไหม
อืม
ผมก็ไปดูในศาลแรงงานเลยมันก็จะมีเขียนเลยไอ้หมายเลขคดีผมอะคือหมายเลขอะไรแล้วก็ดูเสร็จ
อืม
อืม
ก็อ๋อโอเคหมายเลขนี้ไว้
เวลานี้อืออืม
อ่าไปห้องไหน อ่ามันไปห้องไหนเราก็จะไปถูกห้องไปนั่งรอที่ห้องมันได้ถูกต้องไง
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็จะไปคุยกันนะครับเขาจะบอกเลยว่าวันนี้คุยกันเรื่องไหน
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็คุยกับไอ้ทางคู่กรณีเราเลยอ่าคุยกันว่ากรณีเนี้ย
อืม
คุยกันเรื่องนี้นะ
ครับ
อ่า
อืมๆ
ก็คุยกัน
เราก็ต้องเตรียมเอกสารของเราไปเหรอคะ
เหมือนกันเวลาเราไป
อะไรอะที่เราต้องเตรียมไปบ้างอะ?
คือเราเราเราก็ต้องมีไอ้ตัวหมายศาลนั่นแหละมันก็จะ
ใช่ใช่ก็คือขึ้น
อา
ระบุ
อ้าว
รายละเอียด
ใช่
อ๋อ
ซึ่งเราก็ต้องเช็คว่าเฮ้ยเราเป็นหนี้เท่านั้นจริงหรือเปล่า
ค่ะเตรียมใบ
อืม
ใช่
เสร็จ เตรียมทุก ๆ อย่างเนาะ เขาจะระบุมาแล้ว เราก็เตรียม ห ไปตามนั้นใช่ไหม?
ใช่
อืม
นะครับเราต้องเตรียมให้หมดเลยว่าสัญญาเงินกู้เมื่อไหร่แล้วเราเริ่มผิดนัดชำระหนี้วันไหนอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับอย่างข้อมูลในเครดิตบูโรจะมีแล้วก็ปริ้นข้อมูลในเครดิตบูโรมาเลยว่าเราเริ่มเป็น
อืม
เอ็น พี แอล วันไหนเดือนไหน
อืม
ค่ะ
พวกนี้ปริ้นมาให้หมดเลย
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่คุณโก้บอกเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ฮะ
อายุความ
ฮะ
อืม ค่ะ
อายุความตัวนี้มันสำคัญไงเพราะว่าถ้าเกิดมันเกินอายุความปุ๊บเนี่ย เจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องเราละ
อื
อืม
ม ๆ ๆค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นมันมันก็มีกลยุทธ์ตัวหนึ่งนี่คุยสนุกสนุกมันก็มีกลยุทธ์ตัวหนึ่งนะครับที่เจ้าหนี้ชอบใช้เลยก็คือสมมติว่าผมเป็นหนี้ ต้องจ่ายเนี่ย สมมติเป็นหนี้ต้องสมมติเป็นผมผ่อนบ้านแล้วกันเนอะเดือนละแสนหนึ่งไม่ไหวเว้ย
อืม อืม
แล้วก็ค้างจ่ายมาสามเดือน
อืม
นะครับ ทางเจ้าหนี้ก็บอกก็มาเจอตัวค้างจ่ายไปแล้วสี่เดือนเลยอ่ะ
อืม
ทางเจ้าหนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้กัน คุณมีตอนนี้มีเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่เอาสมมติไหวอยู่หมื่นนึงอ่ะงั้นคุณจ่ายมาก่อนหมื่นนึงแล้วกัน
อืม
อ่านะครับเดี๋ยวที่เหลือค่อยค่อยคุยกันต่อ
อืม
อืม ๆ
เวลาเราจ่ายไปหมื่นหนึ่งปึ้งปุ๊บนะอายุความมันเริ่มนับจากไอ้จุดไหนเนี่ย
อืม
แทนที่มันจะเป็นนับจากไอ้วัน
วันที่เราเริ่มผิด
ไอ้วันที่เราผิดนัดชำระหนี้ที่ผิดที่มันเลยไปแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่ามันคือการนับอายุความสองปีห้าปีเนี่ยมันจะนับจากวันที่เราผิดนัดชำระหนี้ไง
อืม
อืม
ใช่ไหมทีนี้ว่าผมจ่ายไปหมื่นหนึ่งปึ้งปุ๊บอ้าวเดือนถัดจากที่ผมจ่ายหมื่นนี้เนี่ยคือวันที่ผมผิดนัดชำระหนี้
ฮะ
อ้าวเริ่มนับใหม่งั้นใช่ไหม?
เริ่มนับใหม่เลย
อ๋อ
เท่ากับเรายืดอายุความให้กับเจ้าหนี้ไง
อ๋อ
อืม
อ่านี่มันก็คือเป็นเรื่องกลยุทธ์ที่พวกเจ้าหนี้เขาใช้กันอยู่ในเรื่องนี้เหมือนกัน
อืมอืม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีคำแนะนำเสมอเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล เลยเนี่ยนะครับก็คือถ้าจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายมันไปเลย
หยุดไปเลย
อา
แล้วรอขึ้นศาล
อืม
อืม ๆ ๆ
รอขึ้นศาลไปเลยดีกว่าให้มันชัดเจนไปเลยมันจะได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
อืม ค่ะค่ะ
อ่า นะครับทีนี้มาต่อเวลาเราไปขึ้นศาลเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาละศาลท่านก็จะมีนั่นแหละครับอย่างที่คุยให้ฟังก็คือเรื่องของการไกล่เกลี่ยแล้ว
อืมฮึ
นะครับทีนี้การไกล่เกลี่ยนี่ตรงนี้หรือการไป defend ในศาลเลยเนี่ยถ้าเราไม่ไป
อืม
ผมเคยเจอหลายคนเลยนะไม่ไป
กลัวไม่ไปดีกว่า
เออตัวไม่ไปคือเขาบอกว่า
คือบางคนบอกว่าไปก็แพ้อยู่แล้วก็กูเป็นหนี้เขาจริงๆนี่หว่า
เขาไม่มีตังค์จ่าย เออ
อื
เออ
ม ๆ ๆ ๆ
แล้วเขาไม่ไป
อืม
ที่ว่าไม่ไปปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าศาลก็ฟังฟังความข้างเดียวแล้วล่ะ
ก็ต้องฟังจากเจ้าหนี้นะ
ครับ
เพราะเจ้าหนี้ไปรออยู่แล้ว
เออเขาว่าเขาเจ้าหนี้เขาก็พูดของเขาอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่ลูกหนี้คุณไม่มาไม่มาโชว์
อืมอืม
ค่ะ
ตัวเลยอ่ะ
อืม
อืม
ศาลก็จะฟังข้อมูลจากทางเจ้าหนี้อย่างเดียวละแล้วจะตัดสินตามเจ้าหนี้เลย
อืม ครับ
อืม
อ้าวเพราะฉะนั้นคืออันนี้ว่าใครไม่ได้นะนอกจากว่าตัวเองเลยนะ
ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับคือคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยยังไงคุณต้องไปรักษาสิทธิและประโยชน์ของคุณไว้อะ
อืม
อืม
ถึงแม้รู้ว่าเราผิดแง่แง่เพราะส่วนใหญ่ที่ขึ้นศาลน่ะลูกหนี้ผิดแง่แง่
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าคุณไม่ไปเลยเนี่ยคุณต้องจ่ายเยอะแง่แง่เหมือนกัน
เสียสิทธิ์และเสียโอกาสในการเจรจาต่อรองด้วยเนาะ
ครับ คือหนึ่งต่อรองสองแล้วบางทีเขาอาจจะคิดคำนวณมาแล้วมันผิด
ใช่ใช่
อืม
แต่ถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่รู้มันผิดเราอาจจะต้อง
แล้วก็ อืมเออออไปตามเขา
จ่ายแพงกว่าที่ควรใช่ไหมอืม
อย่างงั้น อืมค่ะเพราะฉะนั้นรักษาสิทธิ์ก็ต้องไปนะไป
ใช่
อืม
เจรจาต่อรอง
แล้วเวลาไปเจอสงฆ์ไปเจอศาลศาลท่านก็จะมีเมตตาว่าอ้าวเอ่อเจ้าหนี้ก็ลดให้เขาหน่อยดิ
แล้วดุอย่างงี้เลยเหรอ
อ่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อ๋อ ดุกับเจ้าหนี้ แต่ใจดีกับลูกหนี้
ศาลนี่ดุกับเจ้าหนี้มาก
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องทำหน้าหงอ
ใช่ครับแล้วคน
ๆ ด้วยเปล่า?
เราก็ต้องทำหน้าเจียมเจียมว่าเราไม่มีปัญญาแล้วอย่าอย่าอย่าใส่สูทผูกไทไปนะ
เหรอ เออ แต่ก็แต่ง
อืม
อืม
กายให้สุภาพ แต่อย่าถึงกับ
แต่สุภาพแต่ให้ให้ดูจนนะให้ดูจนนะ
แต่อย่าถึงกับซอมซ่อ แต่อย่าถึงกับซอมซ่อ <chuckles> เอาแบบให้สมศักดิ์ศรีหน่อย
ครับครับ อืม
ใช่ครับใช่
อืม
นะครับก็คืออย่างที่คุณโก้พูดมานี่ผมมีประสบการณ์จริงๆนะ
เค
<laughs>
ครับ
ยเคยเคยเคยสังเกตสังกามาอืม
อ๋อ เขาเป็น เขาเป็นฝ่ายเจ้าหนี้มาไง ใช่ไหม
อืม
เออเป็นฝ่ายเจ้าหนี้ใช่ใช่
<chuckles> ค่ะอาแล้วถ้าเจรจา
นะครับ
ถ้าสมมุติเราไปเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วเรียบร้อย เราก็
อืม
ยังไงต่อคะ?
คือถ้าสมมติเราไกล่เกลี่ยกันนะคือสมมติในห้องไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับแล้วเราไกล่เกลี่ยกันจบเลยเนี่ย
อืม
ศาลท่านก็จะถามเลยอ่ะโอเคตกลงกันอย่างนี้นะ
อืม
อ่า
อืม
ถ้าตกลงกันอย่างนี้ปุ๊บก็จะจบ
ค่ะ
อืม
จะจบเขาก็จะออกจดหมายมาฉบับให้เรียกผมไม่เรียกไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะคือก็จะออกจดหมายมาฉบับหนึ่งบอกว่าเอาละทุกทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมความกันละ
อ๋อทำสัญญา
อืม
อ่า
ประนีประนอมยอมความ
สัญญาอ่าสัญญาประนีประนอมยอมความกันละก็คือทางฝั่งเจ้าหนี้เอ๊ะทางฝั่งลูกหนี้คุณจะจ่ายเท่าไหร่จะจ่ายยังไง
อืม อืม ค่ะ
เจ้าหนี้จะลดมูลหนี้ลงเหลืออยู่เท่าไหร่
อืม
เป็นลายลักษณ์อักษร
ทีนี้เรายอมความกันเสร็จอ่าเป็นลายลักษณ์อักษรทีนี้ว่าทั้งสองฝ่ายลงชื่อปึ้งยอมรับตรงจุดนี้ปุ๊บเลยเนี่ย
อืม
แต่ว่าทุกอย่างจบแล้วนะ
ค่ะ
อืมต้องต้องต้อง honor อ่ะ
แต่ทุกอย่างจบแล้ว
อืมเราก็ต้อง
ว่าถ้าเราไปตกลงอย่างนี้เราจะ
อ่าต้อง honor ละ
เราก็ต้องทำตาม
ผ่อนชำระอย่างนี้เราก็ต้องทำตามอ่ะอ่าอ่า
ก็ต้องทำตาม
อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ลูกหนี้ไม่ทำตามนี้สิอันนี้เจ้าหนี้เนี่ยเอาใบนี้มาบังคับคดีได้เลยนะ
อ
อืมื
ม โอเค
นะครับ
อืม
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยคือคือสมมติว่าเจ้าหนี้ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยก็จะบอกว่าเอาโอเคเขายอมลดมูลหนี้ให้นะ
ค่ะ
อ่า haircut haircut ที่เขาเรียก
แต่ขอจ่ายก้อนเดียว
haircut อืม
อ่า haircut เลยแล้วก็จ่ายก้อนเดียวเลย
อืม
สมมติผมอาจจะเป็นหนี้อยู่สองล้านบาทเขาบอกว่าโอเคงั้นดอกเบี้ยผมไม่คิดผมคิดเฉพาะเงินต้นอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
อ่าหรือหรือบางทีนะครับบางทีบางกรณีลดเงินต้นให้ด้วยถ้าเกิดเจ้าหนี้เขารู้เลยนะครับว่าไอ้ลูกหนี้คนนี้บังคับคดีไปมันก็ไม่มีทรัพย์อะไรให้ยึดหรอก
อืม อืม
อืมๆ
คือมีแต่เสียมากกว่าได้อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เขาจะลดลงเลยว่าเอาเหลืออยู่สักประมาณครึ่งหนึ่งของมูลหนี้
อืม อืม อืม
อืม ๆ
อ่าเหลือครึ่งหนึ่งของมูลหนี้แต่ขอรับเงินก้อน
อืม
ค่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่ตกลงกันเนาะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรง ถ้าคนที่เป็นลูกหนี้นะเจออย่างนี้นะโอ้ผมต้องแนะนำเลยตอนก่อนขึ้นศาลนะคือพยายามเตรียมเงินสดไว้เผื่อเผื่อเรื่องพวกนี้ไว้เลยนะ
อืม
อืมอือๆ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันจบได้ที่แบบลดได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าโคตรโชคดีเลยนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าคุณจะได้จบหนี้ไปเลยไงคุณจะได้เป็นไทยแล้วไม่ต้องมานั่งกังวลเครียดเรื่องนี้ไม่ต้องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่เตรียมเงินสดไว้คุณก็ยังเบี้ยวเจ้าหนี้อยู่
อืม
ครั้งนี้เนี่ยหนี้เต็มแล้ว
อืม
ค่ะ
หรือบางทีอาจจะแบบโอ้เงินสดทั้งก้อนไม่ไหวก็ผ่อน
อ่า
ขอผ่อน
สามงวดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อาอันนี้ก็อยู่ที่การ
อ่า
ก็แล้วแต่เจรจา
ตกลง ทำเป็นลายลักษณ์อักษร
ก็
อืม
ออกมา
ไปเจรจาเจ้าหนี้ต่อแต่อย่า
อืม
ค่ะ
แต่อย่าหาย
อืม
อย่าหาย
อืม
อย่าหนีหน้าเนาะ ยังไงก็ต้องไปศาล
ครับ
ถ้ามีหมายศาลมานะคะ
อืม
ใช่ครับใช่เพราะไม่งั้นเนี่ยเจ้าถ้าหายไปปุ๊บเนี่ยเจ้าหนี้บังคับคดีเลยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ยึดทรัพย์อายัดเงินเดือนอะไรต่างๆของเราแล้ว
ค่ะ อืม
อืมอืม
อืมอื ค่ะ
นะครับเพราะมันมันมี step ขั้นตอนของมันไงคือการไปศาลเนี่ยบางทีผมมองเป็นประโยชน์
อืม
เป็นประโยชน์กับตัวลูกหนี้
ค่ะ
อืมอืม
นะครับคือเราสามารถไปเนี่ยถึงแม้ถึงแม้เราก็รู้ในใจแหละว่าเราแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
ฮะ
อืม
นะครับ
แต่เป็นหนี้ก็ต้องใช้เขาอะเนาะ
แต่อย่างน้อยมันก็จะช่วย ผ่อนหนักเป็นเบาได้
ค่ะ
อืม
เป็นหนี้ก็ต้องใช้
ครับ
เอ๊ะทีนี้เกิดไปตกลงมาแล้วก็ไม่ได้อีกนะเขาก็บังคับคดีละคราวเนี้ยก็ไปยึดทรัพย์ละ
เขา
ใช่
มีที่ดินมีบ้านอะไรก็โดนยึดละคราวเนี้ยแล้วเขาก็ไปขายทอดตลาดบางทีบางคนจะบ่นเนี่ยที่เป็นข่าวอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ที่บอกโหมีที่ดินแต่ว่าปรากฏเป็นหนี้อยู่ก้อนหนึ่งแต่ถึงเวลาโดนบังคับคดี
ไม่เออ ไม่เคยไปเคลียร์เลยอะ
คือเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่สนใจคือเขาก็บอกว่าหนี้ก็ในเมื่อคุณมีที่ดินเพราะฉะนั้นก็บังคับคดีเนี่ยคุณอาจจะขายได้สองล้านแต่ว่ามีหนี้กับฉันแสนหนึ่งก็ไม่เกี่ยวฉันจะเอาแสนหนึ่งฉันไง
ค่ะ ค่ะ ราคาที่ ไม่เกี่ยว
เพราะฉะนั้นไปไปขาย
อืม
อืม
ทอดตลาดมา
ค่ะ
แล้วก็เอามาคืนฉันแสนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เหลือก็ได้เงิน
ส่วนต่างก็คุณได้เงินไป
ก็ไม่เกี่ยวแล้วเขาก็ไม่เกี่ยวอืม
เนาะ คือเขาก็แค่อยากจะได้หนี้ของเขาคืนอะเนาะ
ใช่
อืม
สำหรับเจ้าหนี้
อืม
เพราะนั้นมันก็จะไปเดือดร้อนว่าเนี่ยที่เป็นข่าวไงว่าโดนที่อ่าใช่
นะ ลูกหลานบางทีเอาไปจำนองจำนำ พ่อแม่ไม่รู้เรื่องมาถึง
ใช่
อ้าว ที่ดินจะถูกขายเสีย
อืม
อืม
แล้ว
ก็คือแต่แต่แต่ในกรณีที่ผมไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัวเลยเนี่ยนะ
ไม่มีอะไรเลยจริง
ก็ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ยึด เจ้าหนี้ก็ได้แต่ตาปิบๆไม่มีไม่มี
ๆติดคุกไหม ติดคุกไหม? อา
ก็บังคับคดีอะไรไม่ได้ไง
สบายใจได้
เออก็มันมันยึดทรัพย์ไม่ได้
<chuckles> เป็นหนี้ไม่ติดคุก อืม
แต่อย่าให้หลังจากนั้นก็มันมีอายุความอีก
อ่า
ค่ะ
หลังนั้นก็อย่ามีเงินนะ ถ้าเขาไปเจอว่าเรามีเงินเมื่อไหร่เขามาเอาเงินเรานะ
อืม ติดตามยิ่งกว่าสรรพากรอีกนะ
ใช่ไหมฮะคุณคุณสาธิตอืมอืม
ใช่ครับใช่เขาจะอาจจะเงินเดือนได้นะครับ
อืม
ก็จะไปแจ้งที่นายจ้างเรานี่แหละว่าเวลามีเงินเดือนมาเมื่อไหร่ผมเนี่ยก็หักเงินเดือนมาจ่ายหนี้ครับซะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อาขอหักนะ
อืมอืม
ค่ะค่ะ
นะครับมันก็ยังมีกฎหมายกำหนดอยู่เหมือนกันว่าอาจจะเงินเดือนได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนอะไรต่าง
อืม
อืม
ๆแล้วต้องมีเงินเหลือให้เราอย่างน้อยเดือนละ
อืม
สองหมื่น บาท
อ่าแต่ก่อนหมื่น
ค่ะ
นะครับ
ห้าตอนนี้ขยับเป็นสองหมื่น
เป็น สองหมื่น นะ
อืม
ใช่เขาขยับขึ้นนะเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวลูกเนี่ยจะตายก่อนถ้าลูกหนี้
ขั้นตอน
อืม
ตายสุดท้ายเจ้าหนี้ลำบาก
<chuckles> ลำบากนะ
อืม
อ่า
ค่ะ ต้อง
เบี้ยเลี้ยงชีพค่าล่วงเวลาเบี้ยขยันก็อายัดอายัดได้ไม่เกิน
นะครับ
ได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์โบนัสนี่อายัด
อืม
อ่า
ไม่ได้ไม่ไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าแล้วก็เกิดออกจากงานก็อายัดได้แต่ต้องไม่ต้องเหลือไม่น้อยกว่าสามแสนอืม
อืมแล้วถ้าสมมุติเรามีเจ้าหนี้อยู่ ส ทั้งหมด ห้า เจ้า ไอ้สัดส่วนไอ้เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องไปถัวในเจ้าหนี้ใช่ไหม?
ไม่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 ก็เจ้าแรกเป็นคนได้ไป
อืม
อืม
หมายถึงใครเข้ามาคุยกับเจ้าหนี้เราก่อนเป็นเจ้าแรกได้ไปก่อน
ต้องชิงกันหน่อย
อ๋อ ต้องชิง
ถ้าคุณถ้าคุณเป็น
ทำไมรู้สึกเนื้อหอม
ถ้าเป็นลูกหนี้ที่แบบโอ้โหมีเจ้าหนี้เยอะเหลือเกินเนี่ยก็ชิงฟ้องอ่ะใครได้ก่อนได้ไป
เออ อ๋อ อ๋อ เจ้าหนี้ชิงฟ้องกัน
เพราะที่เหลือเราไม่มีแล้วนี่
อืมอ๋อ
เราหมดแล้วนี่
อืม
เป็นอย่างนี้นี่เองอา
อืม
โอเค เดี๋ยวเรื่องของ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมคุณสาธิต
ลูกหนี้
ได้ครับ
คงได้
คือตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่แต่เคยมีคนเขาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเป็นกลยุทธ์ในการต่อรองอะ
ค่ะ
อืม
สมมติว่าผมมีเจ้าหนี้หลายเจ้าใช่ไหมครับผมก็จะไปคุยกับเจ้าหนี้คนอื่นๆเลย
อืม ค่ะ
อืม
บอกว่า เนี่ยถ้าเกิดบังคับคดีเนี่ยยึดทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยกว่าคุณจะได้เงินเนี่ย
อืม
อาจจะไม่เหลือให้คุณได้นะ
อืม
เอาอย่างนี้ดีไหมลดหนี้ผมไปเลย
อืมๆ
อืมอืม
เออ
อ่าสมมติว่าผมเป็นหนี้คุณโก้อยู่แสนหนึ่งบอกคุณโก้ถ้าเกิดไปรอบังคับคดีนะเผลอๆแสนหนึ่งคุณโก้ก็ไม่ได้หรอก
ค่ะ
อืม
ผมมีหมื่นหนึ่งผมจ่ายให้เลยตอนนี้
อย่างนี้ดีไหม เอาไปเลยตอนนี้ผมจ่ายให้คุณโก้สามหมื่นจบกันไปเลยเอาไหม
อืม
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 อ่าบางทีคุณโก้บอกอ่ะกำที่เดียวกำตดก็เอาไปเลยว่าสามหมื่น
อืม
<chuckles>
คือคือเจ้าหนี้มันฟ้องร่วมไม่ได้
แล้วก็จบกันไป
ค่ะต้องแยก
มันต้องฟ้องทีละเจ้า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้
อืม
เจ้าไหนมาก่อน
สมมติว่าธนาคารอ่าใช่
เจ้าไหนมาก่อนมีสิทธิ์
แล้วเขาก็ไปบังคับคดีในในคดีนั้นไง
อืมๆ ๆค่ะ
ใช่ไหม ตอนนี้พออีกคดีมาฟ้อง
อืม
ไม่ได้แล้ว
ไปดูว่าเอาไม่มีแล้วอะ
อืม
สมมุติว่าขายทอดติดในเนี้ยมันจะมีปัญหาว่าถ้าเกิดอีกเจ้าก็ฟ้องเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง
อืมแล้วมูลค่ามันน่ะ
พอฟ้องปุ๊บสมมติว่าเราเป็นหนี้ไอ้เจ้าแรกที่มันฟ้องเราแสนหนึ่งแต่ขายได้ล้านหนึ่ง
ค่ะ อา
ไอ้เจ้าหนี้อันดับสองมันก็มาเอาต่อ
อา มาได้ในก้อน เก้าแสน ที่เหลือ
ถูกถูก
อ๋อ ค่ะเออ
อืม
ก็ต้องเป็นอย่างงั้น เรื่องของสิทธิลูกหนี้เจ้าหนี้ศึกษากันไว้ดี ๆ หน่อยช่วงนี้
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าเผื่อมีอะไรอัปเดตมาพูดคุยกันเพิ่มเติม วันนี้ขอบพระคุณนะคะคุณสาธิต
ครับ
ได้ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะอาแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วด้วย
สวัสดีครับ
เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ